จึงหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้พยายามเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะอุทิศวันเช่นวันนี้สักวันหนึ่ง เป็นการศึกษาและประพฤติปฏิบัติในการควบคุมจิตใจของตน ให้ตั้งอยู่ในร่องรอยของพระอรหันต์ ให้ได้รับประโยชน์จาก ธรรมะ ซึ่งทำความเป็นพระอรหันต์ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ทรงประทานไว้สำหรับเรา และเราก็ได้ประกาศตนเองนับถือพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำทางของเรา ได้ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัทและพบพระพุทธศาสนา เราก็จงทำตนให้ได้รับสิ่งที่พุทธบริษัทควรจะได้รับ แล้วก็จะเป็นผู้ชนะ คือหัวเราะเยาะสิ่งทั้งปวงได้ โดยที่จิตใจไม่ต้องเหี่ยวแห้ง โดยที่จิตใจไม่ต้องหม่นหมอง โดยที่จิตใจไม่ต้องเดือดร้อนระส่ำระสายกระวนกระวาย ไม่ต้องมีจิตใจที่เป็นการวิ่งไปวิ่งมา ด้วยการหลงเหยื่อทางทิศนั้นทิศนี้ ซึ่งเป็นความระหกระเหินในชีวิตของมนุษย์เรา อย่างที่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้ ไม่เห็นว่าน่าสรรเสริญที่ตรงไหน ใครๆที่มีสติปัญญาแล้ว พิจารณาดูเถิด ว่ามันน่าสงสารน่าสรรเสริญที่ตรงไหน น่าพออกพอใจที่ตรงไหน ในการที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว แต่รับเอามาเป็นเครื่องทรมานตนนี้ มันจะน่าชื่นใจที่ตรงไหนกัน แต่ถ้าหากว่า เป็นผู้รู้จักป้องกันสิ่งเหล่านั้น ไม่ให้มาย่ำยีเบียดเบียนตนได้ มีลมหายใจสะอาดบริสุทธิ์อยู่ทุกเมื่อ เป็นผู้ชนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอยู่เป็นปกติดังนี้แล้ว แม้จะมีอายุอยู่เพียงสักวันเดียว ก็นับว่ามีค่ามากมายเหมือนกับได้อยู่ตั้งกัปตั้งกัลป์ เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นอีกแล้วมันไม่มีอะไรสูงไปกว่านั้นอีกแล้ว เมื่อเราได้สิ่งนั้นแล้วก็เป็นอันว่าได้สิ่งสูงสุดที่ไม่มีอะไรสูงไปกว่านั้นแล้ว ส่วนจะได้วันเดียวหรือได้กี่วันนั้นไม่เป็นปัญหาเลยมันเป็นการได้แล้ว ซึ่งสิ่งสูงสุดที่มนุษย์เราควรจะได้ดังนี้ จึงนับว่าเป็นสิ่งที่ควรพยายาม ภาคเพียรอย่างยิ่ง แม้ว่าจะได้แล้วตายลงไปในขณะนั้นมันก็ยังเป็นการดีอยู่นั่นเอง เพราะเป็นการได้ชื่อว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้แล้ว เป็นความรู้ของจิตใจที่รู้สึกแล้วว่าอยู่เหนือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายโดยประการทั้งปวง เราจึงไม่มีความเกิดหรือความตาย การได้รู้ถึงสิ่งนั้นจึงเป็นผู้อยู่เหนือความตายไม่รู้จักตาย ไปด้วยกัน จึงกล่าวว่า แม้จะได้รู้หรือได้รู้ถึงสิ่งนั้นแล้ว ชั่วขณะเดียวร่างกายแตกดับไป สิ่งนั้นก็ยังหาแตกดับไปไม่ ยังคงอยู่ตลอดอนันตกาลอยู่นั่นเอง จิตถึงความดับสนิท เป็นอันเดียวกันกับสิ่งนั้นแล้ว ย่อมเป็นจิตที่เป็นอนันตกาลไปด้วย จึงกลายเป็นบุคคลที่ได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วยังไม่รู้จักตายเลยไปอีกด้วย เป็นสิ่งที่ควรสนใจเป็นอย่างยิ่ง สมกันแล้ว กับการที่เราบัญญัติวันเช่นวันนี้ว่าเป็นวันสำคัญสำหรับพระอรหันต์แล้ว เราพากันประกอบพิธี อันศักดิ์สิทธิ์อันประเสริฐอันสูงสุดนี้ ด้วยความเสียสละพยายามอย่างยิ่ง จะต้องอดทนอย่างนั้นอย่างนี้ จนได้มาประชุมกันอยู่ที่นี่ ก็ขอให้ทุกคนจงได้ทำใจให้ถูกต้อง ทำจิตใจให้เข้าถึงสิ่งนี้ ซึ่งจะเป็นผลเป็นกำไร เกินค่ากว่าที่ได้สละมาอย่างแท้จริง เป็นนั้นว่าได้รับสิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยก็วันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วเป็นแน่นอน ถ้าสามารถ ทำให้ยืดยาวตลอดไปได้เท่าไร ก็เป็นการดีแก่บุคคลผู้นั้น มากเท่านั้นเป็นคนๆไปโดยไม่ต้องกล่าวถึง แต่อย่างไรเสียก็พึงกระทำให้ได้ให้ดีที่สุดตลอดเวลา วันหนึ่งคืนหนึ่งนี้ด้วยกันจงทุกคนเถิด ธรรมเทศนาเท่าที่กล่าวมานี้เป็นการชี้ให้เห็นโดยประจักษ์ ว่าความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นอย่างไร คือสูงอย่างไรบริสุทธิ์อย่างไรประเสริฐอย่างไรอยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงอย่างไร และยังเป็นการชี้ให้เห็นว่าความเป็นพระอรหันต์นั้นมันเกี่ยวข้องกันกับเราที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์อย่างไร ถ้าผู้ใดฟังถูกและฟังเข้าใจ ก็จะเห็นชัดด้วยตนเองว่ามันเกี่ยวข้องยิ่งเสียกว่าจะเกี่ยวข้อง ถ้าจะเปรียบเทียบกันก็เหมือนกับเปรียบเทียบว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่กำลังเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ถ้าสมมติว่าไฟกำลังไหม้เรา น้ำนั่นแหละจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเราที่จะมาเอามาดับไฟ น้ำนั้นไม่จำเป็นเลยสำหรับคนที่ไม่ถูกไฟไหม้ แต่มันจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังถูกไฟไหม้ เพราะฉะนั้นถ้าเราถูกไฟไหม้ น้ำที่ตรงกันข้ามกับไฟนั่นแหละจำเป็นสำหรับเรา ข้อนี้ก็เหมือนกัน คือว่าถ้าเราเป็นคนมีทุกข์มีความทุกข์แล้ว ความดับทุกข์นั่นแหละจำเป็นสำหรับเรา เรื่องของพระอรหันต์เป็นเรื่องความดับทุกข์โดยตรง เรื่องของพระอรหันต์จึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเรา <coughs> ส่วนบุคคลที่หลงไหล เอาความทุกข์ไปกลับกันกับความสุข <coughs> หรือสำคัญความทุกข์ผิดไปนั้น ย่อมเป็นการยากที่จะเอาความจริงนี้ไปใช้เป็นประโยชน์ได้ เขาจะต้องเข้าใจ <coughs> ความทุกข์และความดับทุกข์นั้นให้ถูกต้องเสียก่อน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะกำลังมีความทุกข์อยู่ ยังกำลังหลงไหลอยู่ในความทุกข์นั้นด้วย แต่ถ้าได้เข้ามาในทางของพระอรหันต์แล้ว ก็จะค่อยลืมหูลืมตา รู้จักความทุกข์นั้นอย่างถูกต้องได้ตามลำดับ จะหายโง่หายหลง ในเรื่องของความทุกข์ จะสามารถดับทุกข์ได้วันหนึ่งโดยแน่นอน เพราะฉะนั้น <coughs> จึงเป็นอันว่า เรื่องราวของพระอรหันต์นั้นจำเป็นแก่คนทุกคน นับตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปถึงเทวดา นับตั้งแต่มนุษย์ลงไปถึงสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน ก็ล้วนแต่ต้องการธรรมะ สำหรับดับทุกข์ให้แก่ตนด้วยกันทั้งนั้น ขอท่านทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้ประมาทเลย จงอย่าได้เข้าใจผิดไปว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งที่เราควรต้องการไม่ใช่สิ่งที่เราควรศึกษาหรือควรปฏิบัติ โดยที่แท้แล้ว <coughs> สิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น เป็นสิ่งที่สัตว์มีชีวิตทุกคนจะต้องรู้จะต้องเข้าใจไว้ สำหรับบำบัดทุกข์ของตนเพราะว่าทุกคนมีความทุกข์อยู่จริงๆสิ่งที่ <coughs> ความรู้ในสิ่งนี้ไม่เสียหลาย แม้ว่ายังใช้ในวันนี้ไม่ได้ก็จะต้องใช้ได้ในวันหน้า แม้ว่าจะใช้ในวันนี้ ได้ไม่ทั้งหมดในวันหน้าก็จะต้องใช้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าไม่ตระเตรียมศึกษาฝึกฝนอบรมไว้ในวันนี้แล้ว ในวันหน้าจะเอามาแต่ไหนใช้ เพราะว่าสิ่งนี้ไม่อาจจะเข้าใจได้โดยง่ายชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยเลย จะต้องอาศัยการศึกษาฝึกฝนเป็นวันๆเดือนเดือนปีปีไปทีเดียว จึงจะเข้าถึงสิ่งนี้ได้ ดังที่เห็นประจักษ์ชัดอยู่ ในประวัติแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ใช้เวลากันมากตามสมควร แล้วเหตุไรเล่าที่เราทั้งหลายจะไม่ใช้เวลาให้มากเพียงพอกัน เพราะฉะนั้นทุกคราวทุกโอกาสหรือทุกวัน ที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้จะได้ศึกษาหรือปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ ท่านทั้งปวงจงได้ตั้งใจทำตั้งใจศึกษาและประพฤติปฏิบัติเพราะมีแต่กำไร โดยส่วนเดียวไม่มีทางขาดทุนเลย จะระงับความยากแค้น ความเดือดร้อน <coughs> ความระส่ำระสาย ของท่านได้ทุกเรื่องทุกราวไปและในทุกโอกาส ดังที่ได้กล่าวมาแต่ต้นจนอวสานนี้ เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า ธรรมะที่ทำความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นอย่างไร และธรรมะนั้นมันเกี่ยวข้องกับเราที่เป็นบุถุชนนี้อย่างไร เหลืออยู่แต่ว่าต่อไปท่านทั้งหลายจะประพฤติปฏิบัติกระทำ ต่อธรรมะนี้ให้เป็นประจำอยู่อย่างไรเท่านั้น นี้เป็นการเตรียมตัวสำหรับความดับทุกข์สิ้นเชิงในอนาคต และนี้เป็นการกระทำในวันนี้เพื่อเป็นการบูชาแด่พระอรหันต์ เนื่องในวันมาฆปุณณมีที่เราพากันจัดขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกแก่พระอรหันต์ ด้วยกันจงทุกคนเถิด การกระทำในวันนี้และวันต่อไป และจนตลอดชีวิตของเรา ก็จะเป็นไปในทางดับทุกข์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องสงสัยเลย ธรรมเทศนาสมควรจะเวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้
สาธุสาธุโพธิ